ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำเดือนมิถุนายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ ในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยท่านอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในช่วงของเดือนมิถุนาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการกินการอยู่หรืออีกอย่างหนึ่งการเที่ยวอันนี้ท่านประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำเดือนมิถุนายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้บางทีบางครั้งนั้นคนที่อยู่ร่วมกันหรือคนที่อยู่บ้านใกล้ชิดติดกันอาจจะนำเรื่องนำราวให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการมีเรื่องมีราวอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเกี่ยวกับการงานอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของการทำงานรวมกันในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำเดือนมิถุนายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของคำพูดคำจาอีกอย่างหนึ่งท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนี้ท่านจะพูดอะไรก็ให้ท่านตรึกตรองเสียให้ดีก่อนและอีกอย่างหนึ่งห้ามใจร้อนถ้าหากว่าท่านใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวกับคนที่ร่วมทำงานกับเราก็เป็นไปได้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสต้องใจเย็นๆไว้ในช่วงของเดือนมิถุนาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้แต่ต่อไปถ้าหากว่าสิ้นเดือนมิถุนาไปแล้วพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็จะดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านงานที่ท่านทำก็ล้วนแต่เป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อเสียงมีคนให้เกียรติมีคนยกย่องท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสของเดือนกรกฎาคมในช่วงต่อไปนั้นก็ถือว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำที่ยั่งยืนและถาวรบางคนตกงานมาก็จะมีงานทำในช่วงนั้น ในช่วงของเดือนกรกฎาคมท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสถือว่าเป็นวันที่ดี มีโชคมีลาภเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนกรกฎาคมท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส ก็จะมีความสำเร็จอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของถูกของแพง ท่านก็สามารถซื้อได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสเงินทองนั้นจะมีเต็มกระเป๋าอยู่เรื่อยๆจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมาดีดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นและมีความที่เรียกว่าสดใสอีกด้วยท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัส การกินการอยู่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์เมื่อท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ยิ่งมีงานมีการมีเงินเข้ามาอีกในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการเจ็บป่วยติดเชื้อมาจากที่อื่นหรืออาจจะคนในครอบครัวอาจจะได้รับการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือเรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขาท่านจะมีสุขภาพที่เรียกว่าแข็งแรงในช่วงนี้เรามาดูในด้านของความรักความรักก็อย่าหูเบาท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสใครมาพูดมาจาเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวของเราหรือว่ามายุแยง หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ามีมือที่สามเข้ามาพัวพันอันนี้ท่านระวังไว้อย่าหูเบาให้ท่านหูหนักๆอย่าเชื่อใครทำอะไรก็ให้มีเหตุมีผลท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสก็จะมีแต่ความรุ่งเรืองมีกิจกรรมที่ดีทำอะไรก็มีคนนับหน้าถือตาในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนั้นในเรื่องของโชคลาภก็จะมีโชคดีก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไร ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ดวงของท่านจะดีท่านจะร่ำรวยบางคนถูกหวยเบอร์ก็เป็นไปได้บางคนมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ดวงของท่านนั้นจะดีบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว ปุบปับก็รวยขึ้นมานี่แหละท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนกรกฎาคมท่านคบใครก็ดีในช่วงนั้นจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติมีคนยกย่อง ท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็มีคนสนับสนุนท่าน เงินทองถ้าหากว่าท่านใดขาดเหลือหรือว่าไม่พอใช้ ท่านก็สามารถเอ่ยปากขอหยิบขอยืมใครก็ได้เขาก็จะช่วยเหลือท่านเพราะว่าดวงของท่านนั้นมีคนค้ำจุนช่วยเหลือท่านอยู่ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆท่านไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านจะใช้รถใช้ถนนหรือท่านจะเดินไปทางไหนท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านเดินไปเหนือไปใต้ระวังพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าของมีพิษอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านไปใช้รถใช้ถนนหรือว่าไปเหนือไปใต้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้โดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำเดือนมิถุนายนเราก็มาตรวจดูว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรแต่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำเดือนมิถุนายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ถือว่าดวงของท่านจะมีโชคมีลาภการลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะมีดวงของท่านนั้นมาอุ้มชูและมาทำให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยได้ในช่วงนี้การลงทุนลงแรงอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีความสำเร็จเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านค้าขายก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์มีคนสั่งจองกันอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการค้าขายนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์พูดจาก็จะพูดเก่งในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรก็มีคนเชื่อถือท่านเป็นเซลล์ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าจะขายก็ถือว่าท่านพูดเก่งท่านจะมีรายได้ที่ดีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะมีแต่โชคแต่ลาภในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงตั้งอกตั้งใจ ฟังกันและก็ใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการเรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันในคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ หรือว่าประจำเดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี